สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมีวิดีโอคลิปของคุณครูใน YouTube ให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดไปล่วงหน้าแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหากันคร่าวๆนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจชมวิดีโอคลิปจนจบนะคะ แล้วทำการบ้านในแบบฝึกหัดส่งคุณครูให้ครบทุกคนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป.5 นะคะ คนใดที่ขาดส่งงานนะคะ ทั้งทับ1และทับ2นะคะ สามารถส่งกับคุณครูประจำวิชาหรือคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ ขอให้นักเรียนตามงานให้ครบ และ คุณครูจะให้เวลานักเรียนอีก1สัปดาห์นะคะสำหรับการเก็บงานของเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎาคมถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปรับชมวิดีโอคลิปในหน่วยนี้กันเลยค่ะ
นะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคม ในเรื่องของหน้าที่พลเมืองนะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ หน่วยย่อยก็คือสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองเด็กในสังคมไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง นะครับ นี่ก็คือตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดทางการเรียนรู้นะครับ เรามาดูที่หนึ่งเลยครับ ข้อที่หนึ่งก็คือสิทธิเด็กนะครับ สิทธิเด็กนี้หมายถึงอะไรนะเรามาดูความหมายคำว่าสิทธิเด็ก สิทธิเด็กหมายถึงสิทธิเสรีภาพนะครับ และ ความเสมอภาคของเด็กที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายนั่นเองนะครับตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ให้ความหมายว่านะครับเด็กหมายถึง มนุษย์ทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี นะครับ ตั้งแต่ 1 ปี 2 ปีไปจนถึง 18 ปีนะครับ นี่ก็เรียกว่าอยู่ใน การคุ้มครองสิทธิเด็กนะครับ ต่อไปนะครับ สิทธิพื้นฐานมี 4 ประการดังนี้นะครับ สิทธิเด็กขั้นพื้นฐานนะครับมี 4 ประการนะหมายความว่าเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับสิทธิตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูนะครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือนะครับ สิทธิที่จะมีชีวิต นะครับ เป็นสิทธิที่ได้รับการเลี้ยงดู ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ตลอดจนที่อยู่อาศัยให้ปลอดภัยนะครับ หมายถึงว่าเด็กนะครับ เกิดมาเนี่ยจะต้องได้รับสิทธิการเลี้ยงดูจากพ่อและแม่นะครับ แล้วก็ตลอดจนที่อยู่อาศัยนะครับ ที่ปลอดภัยให้กับเขา ข้อที่2นะครับ สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง เป็นสิทธิที่ได้รับการปกป้องให้รอดพ้นจากการถูกทำร้าย การล่วงละเมิดนะครับ หรือการถูกทอดทิ้ง นะ เมื่อเด็กนะครับเกิดมานะสิทธิที่เขาได้รับข้อที่2ก็คือนะครับ ให้รอดพ้นจากการถูกทำร้ายนะครับ การถูกละเมิด นะครับหรือการถูกทอดทิ้งนะ นะครับข้อที่3สิทธิที่จะได้รับ การพัฒนานะครับเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานข้อที่3นะครับ เป็นสิทธิที่ได้รับ การเรียนการศึกษานะครับที่มีคุณภาพมีภาวะโภชนาการที่เหมาะสม สำหรับเด็กนะครับเด็กทุกคนในสังคมไทยนี่แหละนะครับ นะจะต้องได้รับสิทธิ ที่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ข้อที่4นะครับสิทธิที่จะมีส่วนร่วมหมายความว่าเด็กทุกคนในสังคมไทยของเรานะครับที่มีอายุตั้งแต่ แรกเกิดไปจนถึง18 ปีนะครับ ก็มีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นการแสดงออกการตัดสินใจในเรื่อง ที่มีผลกระทบต่อตนเองได้นะครับนี่ก็คือ สิทธิการพื้นฐานของเด็ก นะครับ4ประการ ครับเดี๋ยวเราไปดู ต่อนะครับมาดูนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะมีเด็กที่ ถูกละเมิดสิทธินะครับเยอะแยะนะครับมีแนวโน้มว่าเพิ่มขึ้นเนื่องจากปัญหาจากสังคมต่างๆนะครับเช่นการตั้งครรภ์ในวัยเรียน นะครับนี่คือปัญหาหนึ่งปัญหายาเสพติดในชุมชนทำให้ครอบครัวแตกแยก นะครับส่งผลให้เด็กไม่ได้รับการปกป้อง คุ้มครองและนำไปสู่การละเมิด นะครับสิทธิของเด็ก นะครับนี่คือปัญหาในปัจจุบันนะครับทีนี้เรามาดูว่า อะไรบ้าง นะครับเป็นการละเมิดสิทธิของเด็กนะเรามาดูเลยนะครับการละเมิดสิทธิเด็ก นะ เอาข้อที่1เลย นะครับข้อที่1บังคับหรือว่าขู่เข็ญให้เด็กเนี่ยใช้เครื่องมือในการทำผิดกฎหมายเช่นอะไรบ้างเช่นใช้ให้ค้ายาเสพติด ใช้ให้ไปลักขโมยนะครับใช้ให้ทำร้ายผู้อื่นนี่เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ เป็นสิ่งที่ ละเมิดสิทธิของเด็กนะครับ นะส่วนผู้ใหญ่นะไม่ควรใช้ นะครับไม่ควรใช้ให้เด็กไปทำผิดนะครับ ต่อมาก็คือทำร้ายร่างกายและจิตใจของเด็กนะนี่ก็คือเป็นการละเมิดข้อที่2นะข้อที่3ใช้ให้เด็กทำงาน ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายกับเขานะเช่น ให้เด็กอายุไม่ถึง10 ปีเนี่ยไปขึ้นต้นมะพร้าวเอามะพร้าวเก็บมะพร้าวมาขายนะครับก็เกิดอันตรายได้นะใช้ให้เด็กอายุไม่ถึง12 ปีเนี่ย ขับรถยนต์นะครับอันนี้ก็เกิดอันตรายนะ ฉะนั้นข้อที่3ก็คือใช้เด็กใน ที่ทำใช้เด็กให้ทำงานที่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับอันนี้เป็นการละเมิดด้วยนะครับ ต่อไปก็คือยกเด็กให้คนอื่นที่ไม่ใช่ญาติของเด็ก นี่ไม่ได้นะครับเป็นการละเมิดสิทธิของเขาแน่นอนเพราะว่าเขาเกิดมาเนี่ย จะต้องอาศัยอยู่กับพ่อแม่หรือว่าญาตินะครับถ้าว่าเกิดมาแล้วนะพ่อแม่ยกลูกหรือยกเด็กเนี่ยให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่ญาตินะนี่ก็เป็นการละเมิดสิทธิของเขานะครับข้อต่อไปข้อที่5นะครับปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะที่ขัดขวาง <coughs> การเจริญเติบโตและการพัฒนาของเด็ก นะ เช่นเนี้ย ไม่ให้อาหารเด็ก นะไม่ให้อาหารไม่ให้รับประทานอาหารไม่ให้ดื่มน้ำกักขังไว้ นี่ก็คือเป็นการละเมิดสิทธิของเขานะครับ นะเขาอยากจะต้องได้รับการพัฒนาจะได้ต้องได้รับอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับเพื่อพัฒนาการของเขาข้อสุดท้ายนะครับทิ้งเด็กไว้ โดยไม่มีการดูแลเรื่องสวัสดิภาพ นะครับสำหรับผู้ปกครอง นะครับ ที่ มีลูกหรือว่านะครับเราเห็นผู้ปกครองที่ว่าทิ้งเด็กไว้นะครับโดยไม่ดูแลเรื่องสวัสดิภาพเช่นไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำไม่ให้ขนมไม่ให้ เงินไปซื้อขนมนะครับ นะก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเขาด้วยนะครับเพราะนะครับสวัสดิภาพเนี่ยเช่น เมื่อเจ็บป่วยพาไปรักษานะถ้าเขาเจ็บป่วยแล้ว ไม่พาไปรักษาแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนละเมิดสิทธิตรงนั้นนะครับนี่ก็คือตัวอย่างการละเมิดสิทธิเด็กนะครับในเรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับกรณีตัวอย่างว่า นะครับมูลนิธิเด็กเพื่อการศึกษาในงานการละเมิดสิทธิเด็กเช่นอะไรครับมาดูนะเด็กหญิงหนึ่งนามสมมุติอายุ14 ปีเป็นแรงงานต่างด้าว ที่ผิดกฎหมาย นำที่เข้ามาทำงานบ้านนะครับและต้องรอนายจ้างกลับบ้านประมาณตี 1ถึงตี 2นะ เป็นประจำทุกวัน เพื่อนำเสื้อผ้ามาซักและรีดให้เสร็จในแต่ละวันโดยไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยบางครั้งถูกนายจ้างทุบตีจนได้รับบาดเจ็บ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในการ ละเมิดสิทธิเด็กและเด็กคนนี้ก็ถูกละเมิดสิทธิเด็กนะครับในเรื่องอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดู ข้อเดิมก่อนนะครับ ก็คือเด็กหญิงหนึ่งเนี่ยนะเป็นแรงงานต่างด้าว ทำงานที่บ้านของนายจ้างนะต้อง รอนายจ้างนะกลับตี 1ถึงตี 2กลับมาบ้านเป็นไงครับ เด็กจะต้องได้รับตี 1ตี 2เนี่ยเด็กจะต้องพักผ่อนเวลาพักผ่อนของเขา นะครับ เวลานอนของเขาเราไปใช้งาน ในช่วงเวลานี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาทำงานโดยไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยนะครับนี่ก็ไม่ได้นะครับนะไม่ได้เลยนะแล้วก็บางครั้งถูกนายจ้างทุบตีจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยการถูกทุบตีหรือว่าการทำร้ายร่างกายเด็กนะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเขานะครับเพราะฉะนั้นเด็กหญิงหนึ่งเนี่ย นะเขาถูกละเมิดในเรื่องของการ เรียกว่าในเรื่องของการ เรียนนะครับก็จะไม่ได้เรียนเลยนะทำมาทุกวันนี้เด็กวัยนี้จะต้องได้รับการเรียนนะการเรียนไม่จำเป็นต้องมาทำงานทุกวันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกรณีที่2นะครับ กรณีที่2ตัวอย่างนะเด็กหญิง2คือเป็นนามสมมติอายุ12ปี พ่อกับแม่ของเขาแยกทางกันเมื่ออายุ9ขวบนะครับเด็กหญิง2ได้มาอยู่กับพ่อ ซึ่งมีอาชีพเก็บขยะขายต่อมาพ่อเสียชีวิตเด็กหญิง2จึงมาอาศัย ในความดูแลของป้าข้างบ้านนะครับและทำงานร้านขายโจ๊ก โดยทำหน้าที่ล้างจานและทำความสะอาดบ้าน นะหลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกส่งตัวมานะครับ นี่ก็คือตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2นะเด็กหญิง2เนี่ย พ่อแม่แยกทางกันนะครับก็เลย มาอาศัยอยู่กับ พ่อนะมาอยู่กับพ่อพ่อก็มาอาชีพเก็บขยะต่อมาพ่อก็เสียชีวิตเด็กหญิง2ก็ได้ไปอยู่กับป้านะครับโดยทำงานนะ สังเกตว่าในเด็กหญิง2เนี่ยจะไม่ได้เรียนหนังสือนะครับก่อนทำงานเพราะฉะนั้น อายุ12ปีนี้12ปีนะครับควรได้รับ การศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ นะครับ นั่นก็คือการถูกละเมิดสิทธิเด็กในเรื่องของ นะครับการศึกษานะครับ โอเค เราไปดูแนวทางการป้องกันนะครับ แนวทางการป้องกันคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็กนะครับ นะเราในฐานะเป็นนักเรียนเนี่ยเราจะมีวิธีป้องกันยังไงนะครับไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิดสิทธิเรานะเราไปดูเลยนะครับข้อที่1นะ เราควรศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสิทธิเด็กที่ตนเองได้รับนะที่เราเรียนอยู่นี่นะครับและปกป้องสิทธิของตนเองได้ <coughs> นะครับข้อที่2ไม่ออกนอกบ้านในเวลากลางคืนเว้นแต่ ไปกับผู้ปกครอง นะครับการออกนอกบ้านในเวลากลางคืนเนี่ย นะครับถือว่าเป็นอันตรายนะถ้าเราเป็นเด็ก นะถ้าเราเป็นเด็กนี่คืออันตรายมากๆครับยกเว้นไปกับผู้ปกครองได้นะข้อที่3หลีกเลี่ยงการพูดคุยในสถานที่ต่างๆนะครับ นะตามคำชักชวนของคนแปลกหน้าหรือ อาจจะถูกล่อลวงไปในทางที่ไม่ดี นะครับคือว่าเรา ไม่พูดคุยกับคนแปลกหน้านั่นเองนะครับอาจจะเป็นการล่อลวงในทางที่ไม่ดีนะครับเราอาจจะหลงเชื่อก็ได้นะข้อที่4ระมัดระวังไม่ให้กระทำการใดๆที่เป็นสาเหตุ ให้มีการประพฤติไปในทางที่เสียหายนะครับเช่นเราไม่ไปเล่นการพนันเราไป ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่อยู่กับเพื่อนที่ เสพยานะครับหรือเพื่อนต่างวัย2 ต่อ 2นะครับ นะอันนี้อาจจะเป็นอันตรายกับเราได้นะข้อที่4ไม่คบหาบุคคล ที่อาจชักนำไปในทางที่เสื่อมเสียนะเช่นเพื่อนที่ติดยาเสพติดนะครับเราไม่ต้องไปคบนะเพื่อนที่เที่ยวกลางคืน นะครับอันนี้อาจจะเป็นอันตรายกับเรานะครับนะเพราะเราไปคุกคีกับเพื่อนที่ไม่ดีนะครับนะมันอาจจะเป็นอันตรายกับเรานะอาจจะชวนเราไปในทางที่ไม่ดีก็ได้ นะครับ แล้วก็ข้อที่6นะแจ้งผู้ปกครองหรือเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องเมื่อถูกละเมิดหรือเห็นผู้ที่ถูกละเมิดนะครับถ้าเราเห็นคนอื่นนะผู้อื่นที่กำลังถูกละเมิดสิทธินะถูกทำร้ายหรือทุบตีเนี่ยเราสามารถแจ้งผู้ปกครองหรือว่าแจ้งผู้ที่ มีเรียกว่ามีอำนาจ มาตัดสินได้นะครับเช่นแจ้งตำรวจแจ้งผู้ปกครองหรือว่าแจ้ง ผู้ที่ญาติที่มีเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่นะเราอย่าไปเข้าไปยุ่งนะเราอย่าเข้าไป ตัดสินเองเช่นเราเห็นเพื่อนกำลังทะเลาะอยู่นะครับเราไม่บอกครูไม่บอกพ่อแม่นะเราไปตัดสินเอง มันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นะ ข้อสุดท้ายฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะครับครูหรือผู้ปกครองอันนี้สำคัญที่สุดข้อที่7ถ้าเราปฏิบัติได้นะครับนะ ถือว่า เราจะปลอดภัยแน่นอนนะเชื่อคำ สั่งสอนของพ่อแม่นะครับพ่อแม่บอกว่าอย่าไปเที่ยวกลางคืนเราก็อยู่บ้านเราไม่ไป นะครับพ่อแม่บอกว่า กลับ ไปเที่ยวได้อย่ากลับดึกนะเพราะมันอันตรายเราก็เชื่อฟังนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับรวมทั้งคุณครูและผู้ปกครอง นะครับนี่ก็คือในเรื่องของ สิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครอง สิทธิเด็กนะครับและก็แนวทางการคุ้มครองตนเอง นะครับเพื่อ ไม่ให้ถูกละเมิดสิทธินะครับการปกป้องคุ้มครองตนเองนะเพื่อไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิดสิทธิของเรานะครับ6ข้อนี้นะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูก็ขอแค่นี้ นะครับขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า ในเรื่องของ <coughs> เรื่องต่อไปเดี๋ยวนะครับฝากติดตามแล้วก็ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อ เป็นการให้ความรู้กับคนต่อๆไป นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ค่ายหนังสือของ นะ ค่ายหนังสือด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนักเรียนครับทุกคน
เติมวิตามินซีให้เต็มร้อยทุกวันเซฟรีซัน